สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องชวี ชาแนลจ้า ฝากขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อที่ทางช่องของเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆมาให้รับชมค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ จะพาไปรับชมเป็ดบาบารี่กันเลยค่ะ เป็ดนี้นะคะเลี้ยงง่ายโตไว และก็ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยนะคะ พาไปรับชมใกล้ๆกันเลยค่ะ ค่ะ นี่นะคะสถานที่เลี้ยงเป็ดบาบารี่ค่ะ เลี้ยงง่ายโตไวค่ะ สถานที่นี้นะคะ อากาศดีมากๆค่ะ อากาศปลอดโปร่งร่มเย็นสดชื่น นี่ค่ะ เขาอยู่แบบธรรมชาติใกล้ข้างฝั่งข้างหลังนั้นจะเป็นสระน้ำนะคะ ส่วนที่เขาอยู่ก็จะมีร่มไม้ไผ่ค่ะ ร่มเย็นสดชื่นดีนะคะ ส่วนอาหารของเขาก็จะเป็นอาหารเม็ดเร่งโตค่ะ แล้วไปรับชมความน่ารักของเขาเลยนะคะค่ะ ส่วนการเลี้ยงเป็ดนะคะ ให้ได้ผลกำไรแค่เพียงคุณขยันและการดูแลเอาใจใส่เขาค่ะ เลี้ยงง่ายโตไวนะคะ แต่การลงทุนนะคะมีความเสี่ยงนะคะ ส่วนรุ่นนี้พี่เขาเลี้ยงไว้ใหญ่แล้วค่ะ เลี้ยงประมาณ 2 4 5 5 6 ตัวค่ะ แต่มีไก่อยู่ด้วยนะ1ตัวเนี่ยที่มันกำลังกินน้ำอยู่ค่ะ เขาอยู่ในที่ที่อากาศปลอดโปร่งก็จะโตเร็วนะคะ เพราะว่าอาหารที่เขากินไปนั้นเป็นอาหารเร่งโตค่ะ ส่วนเป็ดบาบารี่นี่นะคะ ก็จะเป็นเป็ดเนื้อ สักประมาณ ที่เขาเลี้ยงกันสักประมาณ3เดือนค่ะ การให้ผลผลิตของเขานะคะ ส่วนที่ไข่เขาจะออกมานะคะ เลี้ยงสักประมาณ 1-2 อาทิตย์ค่ะ แล้วเขาก็จะฟักไข่ และส่วนการฟักไข่ของเขานะคะ ก็จะฟักประมาณเดือนนึงค่ะ ที่เห็นเฉลี่ยแล้วก็สักประมาณ3เดือนนะคะ นี่เนาะ เขาก็จะอยู่แบบนี้ของเขาแหละเจ้าของเขาบอกว่าเลี้ยงง่ายค่ะ ลมเย็นดีจัง สถานที่นี้เหมาะมากเลยค่ะ นี่คืออาหารของเขานะคะ แล้วก็จะพาไปชมเพลินๆกันเลยค่ะ ค่ะ และส่วนคลิปนี้ก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ และขอขอบคุณทุกๆการรับชม และขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ ฝาก ขอกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ส่วนคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า